สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ มาซื้อของ เบิ่งแดดร้อนร้อนนี่ตลาดนัด ป้าเดือนให้เบิ่งทาง ป้าเดือนบ่ได้อั่นถ่ายตลาดนัดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเสียงมันดังหลายอย่างหลายแนว จักเปิดเพลงอิหยังตึมต่ำตึมต่ำอยู่ ป้าเดือนให้อั่นเบิ่งแดดคักแดดแน่อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะค่ะเนาะนี่ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารซอยพิบูลวัฒนาสิบเอ็ดอันนี้แดดแดดป้าเดือนให้เบิ่งแดดคักแดดแน่ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยแดดคักร้อนก็ร้อนถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศป้าเดือนสิให้เบิ่งนี่ทางตลาดนัดเนาะค่ะเนาะตลาดนัดคนหลายทางพู้นทางอั่นเบิ่งแดดคักแดดแจ่มฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยมื้อเช้าจั่งค่อยฟ้ามืดอากาศมันร้อนอากาศมันเย็นมื้อนี้อากาศร้อนเบิ่งดอกไม้ก็ยังเหี่ยวเลยพู้นน่ะให้เบิ่งดอกไม้งามงามอืมดอกไม้ไม้งามคักเนาะค่ะเนาะเบิ่งอั่นบ้านนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดต่อเติมอันนี้ออกไปถนนใหญ่ออกไปถนนใหญ่อันนี้ร้อนคักบักม่วงย้อยยำยางอยู่เอาก็บ่ได้อยู่สูงบ่มีไม้ต่อยตอนเช้าหนาวพอสายมาแดดแดดออกมื้อเช้านี่ก็ฝนรินแหน่เล็กน้อยบ่รินหลาย แดดร้อน แดดแจ๋ว เข้าฮ่มก่อนมื้อนี้ ได้อยู่ฮ่มแล้ว นี่ตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ รถตลาดนัดจอดไล่ซ้ายอยู่ เดินให้เบิ่ง ดอกคูณบานเบิดแล้ว ทั้งดอกสีขาวดอกสีเหลืองอยู่คนละตรงข้ามเนาะค่ะเนาะ ดอกสีเหลืองนั่นอยู่ฝั่งทางอั่นร้านอาหาร ดอกอันนั้นอยู่ฝั่งทางร้านนั้น อยู่บ้านเขาเจ้า บ้านเขาเจ้ามีสระน้ำนำ งามงาม นี่ป้าเดือนสิจบคลิปอยู่อั่นดอกไม้งามงามเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิจบคลิปอยู่ดอกไม้งามงามให้เบิ่ง มีดอกไม้งามงาม อืม อยู่ข้างบ้านพ่อใหญ่นายพล จบคลิปงามงามให้ ให้เบิ่งดอกไม้งามงามเนาะค่ะเนาะ มาทางเพจป้าเดือนสิได้เห็นดอกไม้ เห็นดอกไม้ ดอกไม้งามงาม อืม ดอกไม้งามคักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทั่วโลก เพื่อนใหม่มากะช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ จบคลิปอยู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ หม้องต้นไม้งามๆ ป้าเดือนยืนอยู่หัวมุมบ้านนายพลเขาเจ้า กล้องเขาเจ้าก็ยืนอยู่ข้างหน้าป้าเดือนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ฮ้อนป้าเดือนสิไปอั่นเข้าบ้านก่อนมื้อนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ